โฆษกกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีการเปิดเผยข่าวดีนะครับว่าจะมีการขึ้นเงินเดือนลูกจ้างพิทักษ์ป่าเดือนตุลาคมนี้พร้อมกันทั่วทั้งประเทศเพราะว่ามีความเห็นใจที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยจึงมีการเพิ่มสวัสดิการให้นะครับ ก็นับเป็นข่าวดีนะครับที่ได้รับการเปิดเผยจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชถึงความพยายามที่จะปรับปรุงเงินเดือนค่าตอบแทนของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าให้สอดคล้องกับค่าครองชีพในปัจจุบันแล้วก็เพิ่มสวัสดิการของเจ้าหน้าที่ให้ดีขึ้นเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการปกป้องทรัพยากรป่าไม้ของชาติครับล่าสุดทางสำนักงบประมาณได้จัดสรรงบประมาณในการปรับขึ้นเงินเดือนของบุคคลภายนอกที่ปฏิบัติงานให้กับทางกรมอุทยานในตำแหน่งพิทักษ์ป่าซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศนะครับ 13,419 อัตราจากเดิมมีค่าตอบแทนอยู่ที่ 9,000 บาทต่อเดือนปรับขึ้นเป็น 11,000 บาทต่อเดือนทุกอัตราพร้อมกันทุกคนทั่วประเทศครับนอกจากการปรับขึ้นอัตราเงินเดือนในครั้งนี้แล้วที่ผ่านมาทางกรมอุทยานก็มีการเพิ่มสวัสดิภาพสวัสดิการให้กับทางเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า โดยมีการอนุมัติเงินอุทยานแห่งชาติครับและเงินเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าในกรณีที่เจ้าหน้าที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตซึ่งเป็นผลมาจากการพัฒนาปรับปรุงแก้ไขกฎหมายก็คือพรบอุทยานแห่งชาติปี 62 และพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี 62 เพื่อให้สามารถนำเงินส่วนนี้มาใช้จ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายซึ่งก็ได้มีการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ไปเป็นจำนวนมากนะครับ เนื่องจากทางด้านของท่านพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีความห่วงใยต่อเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าครับเพราะภารกิจในการลาดตระเวนคุ้มครองดูแลรักษาพื้นที่ป่าเป็นภารกิจที่ยากลำบากแล้วก็มีความเสี่ยงต่ออันตรายดังนั้นการปรับขึ้นเงินเดือนก็ถือว่าเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจอีกแนวทางหนึ่งครับ